สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube คำรณสวัสดี EP นี้นะคะ เรามาเที่ยวที่สังขละบุรี มาดูวิถีชีวิตของชาวมอญนะคะ ว่าคนที่นี่ตื่นเช้ามานะคะ เขาทำอะไรกัน แล้วก็ไปดูสะพานมอญด้วยค่ะ เป็นสะพานไม้ที่สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกัน แล้วก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ
เช้านี้เราจะเดินไปที่สะพานมอญไปใส่บาตรนะครับ เราจะมาจอดรถหน้าสะพานศรีสุวรรณคีรีนะครับ แล้วก็จะเดินข้ามไป ตรงนี้เขาเรียกว่าสะพานแดง ก็จะเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆเห็นปะสะพานมอญอยู่ตรงหน้าเพื่อนๆเอง แล้วเราก็อุดหนุนชาวบ้านแถวนี้นะครับ ที่เราจอดรถ ก็จะ ซื้อชุดใส่บาตรไป1ชุดนะครับ ชุดละ100ก็จอดอยู่ด้านหน้านี้เลย เขาจะดูแลรถให้เรานะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู เนี่ยรถเราจอดอยู่ตรงนู้น โอเค ก็ ปลอดภัยดีครับ ดูบรรยากาศนะครับ นี่นะครับ เราก็ได้ของใส่บาตรแล้ว เป็นอาหารแห้ง1ชุด อาหารสด1ชุดนะครับ อุดหนุนชาวบ้าน ชุดละ100 บาท โอเค เดี๋ยวเราไปใส่บาตรกัน นู่นถึงแล้วนะครับ สะพานมอญหรือสะพานไม้ อุตตมานุสรณ์นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปชมบรรยากาศกัน
นั่งเรือติดต่อได้ครับ300 บาทเหมาลำครับ
คุณอภัยไปถ่ายรูปกลางสะพานแล้ว สมใจเขาละ ดูบรรยากาศด้านขวามือของเพื่อนๆนะครับ หรือขวามือสะพานที่ผมเดินมานะครับ ก็เป็นบรรยากาศแบบนี้เลย ถ้าเราจะขับรถข้ามไปก็ได้นะครับ ก็จะข้ามสะพานปูนที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านะครับ ถ้าอยู่ฝั่งเนี้ยเฉลี่ยแล้วถ้าเกิดเราพักอยู่ฝั่งที่ผมพักเนาะฝั่งด้านหลังผมเนี่ย ก็จะ มีระยะทางประมาณ 7-8 กิโลครับ ก็ขี่รถไปจอดรถฝั่งนู้นได้ ไม้ แน่นหนามากอ่ะ มาดูฝั่งซ้ายของสะพานกันบ้างนะครับ ฝั่งซ้ายของสะพานบรรยากาศแบบนี้ ตรงนี้ผมพักก็คือตรงนู้นนะครับ เมื่อคืนนี้ ตรงนู้นนะ ที่มีมันจะมีชายน้ำยื่นออกมา เดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศ ตอนเช้าให้ดูนะครับ ว่าหน้าห้องพักผมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเดินชมสะพานเดินเล่นไปเรื่อยๆก่อนครับ ตอนนี้เราเดินมาได้ประมาณครึ่งสะพานได้นะครับ ช่วงตรงกลางพอดี ดูบรรยากาศหน่อย บรรยากาศแบบกว้างๆเลย ก็จะมีเรือของชาวบ้านนะครับ แล่นอยู่เป็นช่วงๆ ก็จะมีรับนักท่องเที่ยวไปเที่ยวด้วยนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อได้ก็จะมี คนขับเรือ นั่งอยู่ตามจุดต่างๆ เขาก็จะพูดว่า นั่งเรือเหมาลำไหมครับ300 500อะไรประมาณนี้ครับ ด้านนู้นมีหมอกนะครับเพื่อนๆ ทางนู้นเหมือนจะเป็นลานกลางเต็นท์นะครับ ที่เป็นหญ้าเขียวๆเนี่ยเหมือนจะมีเพื่อนผม พี่ที่ทำงานที่รู้จักครับ คือเขามากางเต็นท์นั่ง ชมบรรยากาศสะพานมอญแล้ว บรรยากาศดีเหมือนล้อมรอบไปด้วยภูเขาเลยครับ ตอนนี้เราก็เดินมาใกล้ถึงอีกฝั่งแล้วนะครับ เกือบสุดแล้ว ให้ดูบรรยากาศด้านหลัง ที่เราเดินมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราข้ามมาจากฝั่งนู้นตรงตึกสีส้มๆเลย โอเค
ถ่ายคลิปไปทางนู้นอีกคนละคนไม่รู้นู่นถ่ายคลิปไปทางนู้น
บรรยากาศดีมากๆเลยคุณอภัย
โอเคค่ะ
ไปเดินเที่ยวกันต่อนะครับ เดินไปดูฝั่งตรงข้ามนะครับ ว่ามีอะไรขายบ้าง และบรรยากาศเป็นยังไง ไหนๆเราก็มาแล้วเนาะ เดินให้สุด
ไปให้สุด
ให้สมกับที่ขับรถมายากลำบาก <laughs> ฮะยากลำบากไหม
ทางยากมากน่ากลัวมากเมื่อกี้ลงมาวัดแล้วชันมากอ่ะ คือแนะนำนะแบบ ถ้าใครมาเช็ค สภาพรถให้ดีมากๆอ่ะ
มาถึงฝั่งตรงข้ามนะครับ ที่เป็นชุมชนมอญก็จะมีของขาย สามารถเดินเลือกซื้อกันได้เลย
นี่เขาไม่เข้าไปข้างในแล้วนะ แค่นี้นะ
คุณอภัยติดลมแล้วคุณอภัย
เดี๋ยวมาอุดหนุนตัวเล็ก
ชอบอันไหนก็เอาของขายเต็มเลยครับเพื่อนๆ ของกินก็มี อันนี้น่าจะเป็นโจ๊กนั่งยอง กระเป๋าสวยๆเลยครับ ของขายของฝากค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ผมมาวันธรรมดาเนอะร้านก็เปิดไม่ครบทุกร้าน ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์วันนักขัตฤกษ์เนี่ย น่าจะมีของขายแล้วคนเยอะกว่านี้ครับ
แม่มันจะบอกเลย มันจะฝากแม่อะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับ ข้ามไปอีกฝั่งที่เราเดินมาแล้วนะครับ คุณประภัยอุดหนุนชุมชนได้อะไรมา
แหวนวงหนึ่งกับ
แหวนเงิน
หยกพม่า
ทั้งหมด
300
ไปเดินกลับกันเดี๋ยวไปทานข้าวที่รีสอร์ท ถูกใจถูกใจไป
เพื่อคืนการศึกษาเด็กน้อย
ไป ตอนนี้คนเริ่มซาแล้ว ถ้าเกิดอากาศร้อนๆนี่น่าจะไม่มีคนบนสะพานแล้ว หรืออีกอย่างก็มาตอนกลางคืนเนาะ
เราต้องมาตอนเช้ากับตอนกลางคืนค่ะ
ตอนกลางคืนไฟสวย ใช่ปะ เดินกลับแล้วนะครับเพื่อนๆ ตรงที่เราเดินมาก็ไกลอยู่พอสมควรนะครับ นู้นตรงสะพานแดงตรงนู้นนะครับเพื่อนๆที่เราจอดรถอยู่อะ แต่ก็ฟินครับเดินถ่ายรูปเล่นไปเรื่อยๆก็ไม่เหนื่อยนะครับ ระยะทางโดยรวมจากที่เราจอดรถแล้วเดินข้ามฝั่งมาเนี่ยน่าจะประมาณเป็นกิโลอะ แต่ก็ สบายๆชิวๆเพราะเราจะแวะถ่ายรูปเรื่อยๆถ่ายวิว ดูนู่นดูนี่มันก็เพลินไปเรื่อยๆครับ
สำหรับ EP นี้นะคะ หนูก็ชวนพี่ๆทุกท่านนะคะ มาเที่ยวที่สังขละบุรี มาเที่ยวสะพานมอญแล้วก็มาดูวิถีชีวิตของชาวมอญนะคะ เดี๋ยว EP หน้านะคะ เราจะไปเที่ยววัด อย่าลืมรอติดตามชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หนูก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ